เอ ไชยา มิตรชัย เผยฐานะครอบครัวภรรยาครั้งแรกค่ะ ถือได้ว่าเป็นพระเอกลิเกขวัญใจแม่ยกตลอดกาลก็ว่าได้ค่ะสำหรับคุณเอ ไชยา มิตรชัย ออกมาเปิดใจเล่าแบบหมดเปลือกกันเลย ชนิดที่ว่าไม่มีกั๊กเลยแหละค่ะ หลังจากร่วมพูดคุยกันกับพิธีกรนักร้องเสียงคุณภาพ เจนนิเฟอร์คิม ในรายการ เมาส์อยู่กับปาก อยากอยู่กับคิม อี พี เจ็ดสิบเก้า ผ่านทางช่อง YouTube My Channel Official นั่นเองค่ะ ซึ่งออนแอร์ไปเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานี้ค่ะ ในเรื่องราวส่วนตัวของหนุ่มเอ ไชยา กับภรรยาอย่างหนูนาพจนา เจ้าตัวเองก็เล่านะคะว่า ยอมรับว่ามีเจ้าชู้บ้าง แต่ก็ยับยั้งชั่งใจได้ ตอนนั้นกำลังวัยรุ่น แม่ยกแต่ละคนที่เข้ามาผิวพรรณดี ฐานะดี เป็นลูกหลานเจ้าของกิจการต่างๆ ครอบครัวหนึ่งที่พามาหลายคนเอง ก็รักตนหมด เปิดโอกาสให้คุย ให้จีบกันเต็มที่ แต่ตนนั้นไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าไม่มีเวลา แต่สำหรับภรรยาคนนี้พอมีเวลาแล้วก็ต้องรีบ โดยแม่ของภรรยาเป็นสายบุญ และชอบเชิญลิเกไชยาไปร่วมงานบ่อยครั้ง ฐานะทางครอบครัวภรรยาสบายทั้งชาติ ส่วนทำไมจะต้องเป็นคนนี้ ตอนแรกที่เจอกันต่างคนก็ต่างคิดว่าอีกฝ่ายเนี่ยหยิ่งนะ สุดท้ายพอได้คุยกันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเลย คุยกันไปเป็นปีกว่าจะได้คบกัน และเมื่อถูกถามว่าแม่ยายทำอาชีพอะไร เอ ไชยาก็ตอบว่าที่ดินในย่านสาทรเป็นของตระกูลแม่ยายหมดเลย แต่ตนเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่คาดหวังอะไรตรงนั้นนะ ยอมรับเป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี ส่วนเรื่องที่ไม่เปิดเผยว่าคบกัน เพราะมีคนในคณะลิเกอีกร้อยกว่าชีวิตที่ต้องดูแลนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าภรรยาของคุณเอ ไชยานั้นเป็นอะไรที่น่ารักมากๆค่ะ เป็นคนที่ใจเย็นจริงๆ ในทางด้านของคุณหนูนาเองก็บอกว่าเข้าใจในทุกๆอย่างนะ เพราะว่าเลือกคุณเอ ไชยาแล้วจะทนเพื่อลูกด้วย ตอนนั้นคือไม่ได้แต่งงานกัน ภรรยาไม่สามารถแต่งหน้า แต่งตัวหรือว่าทาเล็บได้ เพราะคนจะเริ่มจับจ้อง ซึ่งตนก็สงสารภรรยามากๆ แต่ก็ไม่อยากให้ภรรยาเป็นที่สังเกตของใคร อยู่นิ่งๆไปเหมือนผู้ติดตาม รับบทเลขา ซึ่งระหว่างนั้นเองก็มีผู้หญิงเข้ามาคุยด้วย แต่ก็เป็นการเข้ามาเพื่องาน ภรรยาก็ไม่เคยถาม ไม่เคยหวงเลย พร้อมกันนี้ทางด้านของคุณเอ ไชยายังได้เผยต่ออีกด้วยค่ะว่า คุยโทรศัพท์ครั้งหนึ่งเนี่ยทีละ สามถึงสี่ ชั่วโมง คือมีประมาณ สองถึงสาม คนได้เลยนะ เคยแอบคิดว่าอยากมีเมียอีกคน ซึ่งทางภรรยาก็รู้ว่าคุยกับผู้หญิงอื่น แต่ก็ไม่พูด แถมทางบ้านฝ่ายหญิงอีกคนเองก็รับได้ที่ลูกเป็นภรรยาน้อยของตน จนเกือบจะไปจดทะเบียนแล้ว แต่กลายเป็นว่าไม่เอาดีกว่าสงสารลูกเมีย เพราะเห็นภาพที่ภรรยาพาลูกขึ้นไปเลี้ยงบนเขาเพื่อหลบข่าว ทำให้ณปัจจุบันนี้บอกว่าบอกกับครอบครัวจะมีลมหายใจเพื่อพวกเขาจริงๆ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวใช้ชีวิตคู่ที่น่าสนใจมากๆกันเลยทีเดียวค่ะ